รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ t ท a แ l นด์ครับทุกวันจันทร์นะฮะเวลา1 5นาฬิกา20นาทีทางทรบ5แห่งนี้กับผมออคกิรติเทพทันครับวันนี้ฮะหลายหลายคนมีคําถามถามผมว่าถ้าวันหนึ่งเราจะเข้าไปเที่ยวในค่ายทหารมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเข้าไปเที่ยวได้เราจะเข้าไปเที่ยวยังไงได้บ้างแล้วเราจะได้อะไรจากการเที่ยวในครั้งนี้บ้างต้องติดตามครับผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเป็นค่ายอะไรต้องติดตามครับผมแต่ในช่วงนี้ครับโอนตลอนเมืองชนไปก่อนเลยครับ มี้สนับสนุนโดยจังหวัดชนบุรีรวมานึ่รวมกับคนาหนึ่งน,นีรวมกานึรวม้าหนึ่ง,งส่วนหนึ่ในการท่องเที่ยวของรอ21รออในจังหวัดชนบุรีนะครับท่าคผูมก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์ครับที่นี่จะรวบรวมรวบรวมเวลา เวลาหมายถึงว่าสิ่งของที่เป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงนะฮะอยู่ในนี้ทั้งหมดครับวันนี้เราจะคุยกับจ่าสิบเอกชัยรัตน์ทองสิงห์ครับท่านเป็นนายสิบประนพันนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมเรียกพี่ชัยรัตน์นะอะไรปรับพี่ชัยรัตน์ครับต้องถามพี่ชัยรัตน์ว่าวัตถุประสงค์ของของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กับประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงครับคือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังระลึกถึงบรรพบุรุษของทหารเนี่ยทีี่่ไปรรรวมมมบในสภูิเกาหล เมื่อปีพศ2493ที่ไทยเราเข้าไปช่วยเกาหลีใต้ตอนนู้นในการลบกับเกาหลีเหนือถูกต้องครับแต่ไฮไลท์ที่นี่ในพี่พิธัมีสองจุดนะครับจุดหนึ่งก็คือปืนกระบอกนี้ฮะที่ผมยืนอยู่ครับนนี้สําคัญยังไงพี่ทําไมเราจะต้องมารู้เรียนรู้จักเขาอ่ะคือมันเป็นปืนกลหนักสมัยนั้นมันของจริงเหรอของจริงอะของแท้เลยผมยอมรับเลยเป็นของแท้ลองจับดูฮะลองจับดูดีนะ ของแท้ที่ใช้ในสงครามในยุคที่เราเข้าไปช่วยเกาหลีใต้ถูกต้องครับก็คือกระบอกนี้อยู่ในสนามรบนั้นด้วยนั่นครับถูกต้องครับไอ้สาคงสอยมาหลายลายนะเนี่ยไอ้สาเพราะสมัยก่อนเขาเรียกว่าสี่คนหามสามคนแบกเนี่ยจะไปที่ไหนว่าหนักมากอ่ะอจจุบันนี้ปืนคนเนี่ยคือถือคนเดียวได้เลยคืออันนี้สมัยก่อนนั่นคือเราเห็นในหนังเห็นไหมครับตั้งในฐานแล้วก็ตุ๊ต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 แต่ถ้าจะยกกต้อง ช่วยกันยกสี่คนช่วยกันยกสี่คนสี่คนกันปืนหนึ่งกระบอกครับคนละขาขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่โอ้โหครับแล้วก็แบกไปแบกไปอีกนะฮะแล้วยังต้องมีคนคอยคุ้มกันคอยคุ้มกันด้วยปืนกระบอกเนี่ยมีกระบอกขับกระบอกเล็กนี่คอยคุ้มกันเคลียร์เส้นทางอีกครับเอาละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในฮะเชิญครับด้านในเลยครับ ห้องนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับมาพอเราเข้ามาใน ส่วนในสุดของพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินะครับผู้ชมครับในรอ21รออชนบุรีรนะครับก็จะเป็นห้องที่สาคัญที่สุดต้องให้พี่ชลัีเล่าแล้วครับอ,อันนี้คือพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าุร,รกิจพระบรมราชีนาถครับ,รบซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อ,อเฉลิมพระเกียรติครบห้ารอบที่นี้ผมถามนิดหนึ่งฉลองพระองค์ท,งทั้งหมดที่อยู่ในนี้เนี่ยของจริงไหมพี่ของจริงทั้งนั้นนะครับที่ท่านพระราชทานให้ทั้งหมดก็คือที่พระองค์ทรง ใช้ทั้งหมดชุดต่างๆทั้งหมดนี่เลยครถูกต้องครับผมเห็นในข้อมูลคุณผู้ชมเส้นนี้ทองคํา <laughs> นี่เป็นทองถักหมดเลยนะคะถ,ถูกต้องครับแล้วก็จะมีอทองคําผสมบางส่วนในส่วนที่เป็นเครื่องหมายยศพระราชินีไม่ได้ดูแลเฉพาะประชาชนแบบผมพระราชินีก็ดูแลยันถึงทหารนะฮะดูแลพล,ลเรือนทุกๆคนเลยดูแลทหารกองทหารนี้ดูแลหมด นะครับแล้ววันนี้พระองค์ก็พระราชทานความสําคัญนะครับเพราะว่าในทุกๆรายละเอียดที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะฮะที่พระองค์ได้เสด็จพระราชเนินมาที่นี่นะครับแล้วก็มาดูแลกันโอ้โหเจ๋งเลยครับไปต่อดีกว่าพี่ชายครับ ีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับในการเข้ามาเที่ยวชมในค่ายทหารนะฮะในวันหยุดพักผ่อนก็คือในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของอาวุธครับวันนี้ครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านร้อยโทพนิษฐ์เปรมานุพันธ์นะครับผู้บังคับหมวดอาวุธหนักครับร้อยยี่สิบเอ็ดพันสามรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรียกเรียกพี่พนิษฐ์นะครับพี่พนิษฐ์ครับอย่างอย่างเรื่องของปืนเนี่ยพอเรามาเรียนรู้จริงๆแล้วมันมันมันจะดีอะไรกับเราบ้างพี่ ประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องปืนนะครับก็เราทําให้เรามีหนึ่งเลยเวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นเราไม่กลัวปืนนะครับแต่ในส่วนจริงๆแล้วเนี่ยการก่อนที่จะเรียนรู้ปืนแล้วทําให้การเรายริงปืนได้แม่นยำเนี่ยนะครับจะต้องมีการเรียนรู้ทักษะจากครูนะครับ,รบผู้สอน,นครับ,รบทำให้รู้กฎการใช้ความปลอดภัยต่างๆจะมีการตรวจการใช้ปืนนะครับ เราเรียนรู้พวกนี้แล้วเราทาให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วการยิงปืนที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีการฝึกสมาธิครับดังนั้นพี่มินิตขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขอเนีญเข้าไปเจอครูผมด้านในได้ครับยินดีนดไปแล้วครับผมขอบคุณมากพี่ต่างจากงานวัดนะฮะต้องมาทําความเข้าใจกันนิดนึงทีนี้ครูครับไอ้พวกนี้คืออะไรครับ ตำแหน่งที่เป็นพอพานนี่ก็คือในตำแหน่งที่เมื่อโดนกระสุนเข้าไปแล้วเนี่ยจะทําให้เกิดการพิการขึ้น<อ>มาได้นะในส่วนที่ทต่อเต่าเนี่ยก็คือ,อ,อตายตายมาเรียนรู้กันครับต่อเต่าตายพอาพานพิการต่อเต่าตายตรงนี้เอกหมายถึงว่าอกหักนะครับผมเดี๋ยวจวไปดูเรื่องปืนดีกว่า เอานิ้วเข้าไปในไกปืนครับมันไม่ยิงว้เนี่แหละครับนะฮะอ๋อคืออย่างนี้ขับละมือเข้ามาเลยนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่ขบวนการของการลั่นไกก็คือการเหนี่ยวไกเดินไกตัวตรงๆนะครับลากไกเข้ามาตรงๆนะครับปอยให้ปืนลั่นไปเองครับผมแค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองทดสอบยิงดูเลยไหมฮะครับครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นศูนย์ทดสอบกำลังใจผมอยู่กับร้อยตีประดิษฐ์บุภาดีนะครับผู้ช่วยนายทหารฝ่ายธุรการนะครับและกําลังพลร้อยยี่สิบเอ็ดพันสองรอสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตเรียกพี่ประดิษฐ์เลยนะครับได้ครับได้ครับพี่ประดิษฐ์ครับอย่างอันนี้เราเรียกกิจกรรมในที่ที่คนทั่วไปประชาชนเวลามาเที่ยวในค่ายนี่ก็คือเราเรียกโดดหอเลยทดสอบกําลังใจการกระโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตเมื่อจบในการโดดนะครับที่ เราก็จะมีเครื่องหมายให้นะครับขีดความสามารถและมีมอบประกาศและเครื่องหมายพร้อมผู้ที่เข้ามาในการกระโดดครับตัดตัชัวนะครับตัวกระโดดตัอะไรที่ออกเดี๋ยวมือหนึ่งเดี๋ยวมือสองเดี๋ยวมือสามเดี๋ยวมืสี่ตัวลมพร้อมยังครูครับให้เข้าไปก่อนนั่นไหมไม่ได้ไม่ได้ครับ ถ้าขึ้นมาแล้ว er ah, มันจะต้องไปก่อนเลยเพราเนามันตามประเพลดีเขาใกถึงแล้วขึ้นมาเนี่ยเขาแซงเลยไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ผมตั้งใจในการเดินทางมาที่ค่ายแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมว่าอันนี้เป็นที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องเลยนั่นคือเรื่องของการฝึกการขับขี่และบังคับม้านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติครับ จากพันโทเบญโพลเดชาติวงณ์ณอยุธยาครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งนะครับกรมทหารราบที่21รักษาพระองค์สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมขออนุญาตเรียกพี่เบญโพลนะครับครับได้ครับพี่เบญพลครับอย่างตรงนี้เราเราเปิดมานานอย่างพี่ที่แบบให้บริการกับประชาชนศูนย์ฝึกขี่ม้าของกรมทหารราบที่21รักษาพระองค์นี้นะครับก็ตั้งแต่ถ้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆก็ตั้งแต่ปี 4, องพัต้นมาแลวก็10 10กว่าปีแล้วนะครับเป็นเพราะพระราชวันีของ สมเด็จพระนางเจ้าพมราชีนาถท่านรับสั่งให้กําลังพลในหน่วยนี้ต้องบ,บอกหน่วยนี้เป็นหน่วยของพระองค์ท่านท่านเป็นเปรียบเสมือนองค์กรพิเศษของเรานะครับ,รบท่านก็มีพระสานธให้กําลังพลนในหน่วยนี้ได้มีทักษะมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนอกจากในในเรื่องของความรู้ความสามารถในความเป็นหันลาบแล้วเนี่ยเรามีหลักสูตรพิเศษหลักสูตรฐานเสืออันนี้คือที่ไปที่มาเลย ถ้าสมมติคนทั่วไปมาเรียนเนี่ยมาฝึกกับม้าตั้งแต่เด็กหรือโตแล้วไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับได้หมดเลยได้หมดเขาจะได้อะไรกลับไปครับจากการเรียนขี่ม้าการขี่ม้านี่ถือว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะครับเราเราไม่ได้จํากัดทั้งอายุหรือว่าฐานะทางสังคมหรือฐานะทางการเงินใดทั้งสิ้นตรงนี้ถือว่าเปิดโอกาสให้กับประชาชนที่มีความสนใจเนี่คือหนึ่งได้กับร่างกายตัวเองสุขภาพร่างกายตัวเองสิ่งสําคัญเราก็จะเห็นฮะด้านหลังอย่างเรื่องของศิลปะการมังคับม้าแบบนี้นะฮะ ก็จะมีครูอยู่ในสนามมีครูที่ขี่อยู่ทั้งหมดมีอุปกรณ์มีเครื่องทั้งหมดการแต่งกายครบชุดทั้งหมดครับนะครับเอาละวันนี้มีความสุขแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปัญโนเป็นอย่างมากครับผู้พันเป็นอย่างมากครับที่ให้เวลาผมมาพูดคุยด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไปเที่ยวกับพี่อ้อมมาสนุกมากเลยใช่ไหมครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงเวลาแล้วครับที่ผมเอฟธัญนพจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกันในช่วงไอเดียไอดูมีไอเดียก็ทำได้ครับสำนักนายกรัฐมนตรีน้ำเพื่อชีวิต และความสุขของคนไทยทุกคนนนทแลนด์แดนสามัคคีเมื่อพูดถึงอำเภอบางคล้าแล้วนะครับที่นี่เป็นแหล่งในการปลูกมะม่วงที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแรดมะม่วงเขียวเสวยหรือว่ามะม่วงน้ําดอกไม้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะม่วงน้ําดอกไม้สีทองครับที่มีรูปร่างนะครับมีสีสันมีรสชาติและก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองบางคล้าเป็นอย่างมากครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับคนที่นี่เขาบอกกันว่า จะทานมะม่วงให้อร่อยเนี่ยต้องทานคู่กับข้าวเหนียวมูลครับคุณชมครับข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าอร่อยของแปดริ้วเนี่ยนะครับมีอยู่หลายเจ้าด้วยกันครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือข้าวเหนียวมูลมะม่วงนะครับสมุนไพรสีสีสีรสฝีมือเจ๊สวยนั่นเองครับสวัสดีครับเจ๊สวยครับสวัสดีค่ะโอ้โหสวยสมชื่อจริงๆนี่เจ๊สวยครับ ถามกันเลยว่าขายข้าวเหนียวมะม่วงมากี่ปี้ะฮะแปดปีนานพอสมควรเลยนะนะครับแล้วในส่วนของข้าวเหนียวมะม่วงที่สร้างชื่อให้ได้สวยคือสมุนไพรสีสีรสสีพวกนี้นี่ได้ไอเดียมาจากไหนทไดไดเดิดทำเป็นสีฮะเพราะว่าสมุนไพรมาแรงนะคะเราก็เลยเอามาทำอย่างเี้ยคืออยากให้ข้าวเหนียวมีประโยชน์จากสมุนไพรเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้สีสันสวยงามด้วยเขียวนี่มาจากอะไรฮะจากใบเตยใบเตยสีนี้ฮะอันนี้เฟื่องฟ้าค่ะเฟื่องฟ้าอันนี้ฮะอันนั้นอัญชานอันชันอันนี้ฮะ อันนั้นขมิ้นค่ะขมิ้นนะครับกะทิสดอันนี้คือกะทิสดก็คือสีขาวที่เราทานเนี่ยประจําอยู่แล้วขอชิมได้ไหมเป็นการพิสูจน์อ่าคุณผู้ชมครับสุดยอดทุกสีจริงๆปิดท้ายครับเจ๊สวยครับอยากให้เจ๊สวยเนี่ยฝากข้อคิดนะครับหรือว่าไอเดียดีๆหรือว่าคติประจําใจที่เจ๊สวยเนี่ยใช้ในการประกอบอาชีพกับคุณผู้ชมครับกินครับต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะของเราต้องใช้ของดีๆอันไหนทานได้เราก็บอกทานได้นะคะ อันนี้เปรี้ยวเราจะไม่ขายให้ไปเราจะบ,บอกเขาว่าอนนี้เปรี้ยวนะถ้าเอาไปต้องไปเก็บไว้ก่อนเคล็ด <Keep S 2> ลับที่ใช้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะก็คือเรื่องของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเราก็ได้รู้ไอเดียโดนๆของเจ๊สวยไปแล้วนะครับแต่เขาบอกกันว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่มีชื่อเสียงของเมืองแปริว้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีอยู่อีกเจ้าหนึ่งอยู่ตรงถนนนะครับเขาเรียกกันว่าถนนหน้าเมืองครับเจ้านี้ชื่อว่าข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปชิมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือขา้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังนะครับอีกหนึ่งเจ้าที่มีชื่อเสียงของเมืองกาดริ้วนั่นเองครับสวัสดีครับเจ๊หวังครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะฮะมาขอชิมขอดูสูตรเด็ดเคล็ดลับของความอร่อยของข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังเลยครับขายข้าวเหนียวมะม่วงมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่อายุยังไม่ยี่สิบตอนนี้หกสิบกว่าโอ้ยนี่หลายสิบปีเลยนะครับดูกับข้าวเหนียวมะม่วงมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยมันถ่ายทอดลงมาคคคนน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 เ้้้าหหียยวกถูมมััััแ่่อออรรรบบบะะงขชิฮได กะทินี่ก็กะทินี่ต้องมีเคล็ดลับเลยไหมมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมเท่านั้นมะพร้าวธรรมดาเป็นอ๋อบนกานจะได้หอมอร่อยใช่ไหมฮะจะได้หอมแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเอาแต่หัวลว้วนๆหัวกะทิลว้วนคุณผู้ชมข้าวเหนียวละลายเคยได้ยินป่ะสุดยอดเลยฮะ และในส่วนของการต่อยอดอันนี้ล่ะทำไมถึงได้ต่อยอดเอาใบเตยกับกับผันชานมามาขายในเขื่เนนี้ล่ลูกค้าเขาอยากได้แล้วผมแต่วันนี้มีม่วงน้ำออกมาแต่นี่้ะาะอ๋อแบบนี้แหละฮะอันนั้นนะของคุณนี้สองแปดริ้วผมขอพิสูจน์ครับอยากให้เจ้าหวังเนี่ยฝากข้อคิดดีๆในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับเชิญครับหนึ่ง ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าพอม่วงหวานก็คือหวานไม่หวานก็คือไม่หวานแล้วของแปริ้วก็คือเปะเร็้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่คือคงความซื่อสัตย์เอาไว้คุณผู้ชมเหมือนจะง่ายนะแต่ทํายากนะครับผมคุณผู้ชมจะต้องซื่อสัตย์มีข้อมูลอะไรก็บอกลูกค้าไปตรงๆตรับผมแล้วก็จะอยู่ได้เนี่ยเป็นเวลาหลายสิบปีเหมือนเจีหวังนะฮะเป็นไอดอลเลยของเครื่องด่มมะม่วงหน้าเมืองของเมื่อแปะิ้ววันนี้ขอบคุณเจี่ยวหวังมากมาเลยครับขอบคุณครับ เาถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีการท่องเที่ยวแบบหลากหลายค่ะซึ่งการท่องเที่ยวแบบที่ได้สัมผัสความเป็นอดีตเนี่ยก็กําลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไปทั่วสารทิศเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจาน,นําเสนออีกหนึ่งสถานที่ค่ะตลาดคลองสวนร้อยปีเป็นตลาดที่มีดินแดนอยู่ในสองจังหวัดนะคะนั่นก็คือจังหวัดฉะเชิงเซาและจังหวัดสมุทรปราการค่ะนับว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวไทยมุสลิมชาวไทยพุทธ ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตนะคะแต่กลับกลายเป็นเครื่องหมายที่หลอมรวมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชนตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้ค่ะจุดเด่นที่ตลาดคลองสวนร้อยปีนั้นก็คือสะพานสูงวัดคลองสวนซึ่งอยู่ตรงกลางตลาดนะคะเหตุที่ต้องสูงมากขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าในสมัยก่อนมีเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่จะต้องผ่านคลองนี้จึงต้องสร้างให้สูงเพื่อให้พ้นเรือขนาดใหญ่ และเมื่อนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสภายในตลาดคลองสวน100ปีสัมผัสแรกที่นักท่องเที่ยวจะสามารถสัมผัสได้นะคะนั่นก็คือบรรยากาศเก่าๆของอาคารบ้านเรือนร้านค้าต่างๆซึ่งบวกกับมตเสน่และรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ขายการมาท่องเที่ยวตลาดคลองสวนร0อปีจึงเต็มไปด้วยความสุขค่ะ คุณผู้ชมคะตลาดคลองสวนร้อปีในอดีตนั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนเป็นจุดแลกเปล่นสินค้าแล้วก็ยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สําคัญด้วยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญของจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมทวินหาอดีตตลาดคลองสวนร้อปีจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรมาสัมผัสกันค่ะวันนี้ค่ายทหารทุกท่ายเปิดให้เที่ยวหมด วันนี้ผมเลือกที่ชนบุรีผมมีความสุขแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับลองดูฮะหาไฮไลท์ของตอนเองให้เจอครับวันนี้เวลามาแล้วฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับไฮไลท์ไทยแลนด์ครับวันนี้สวัสดีครับคุณผู้ม